สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่องนี้จะนำเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำมาฝากทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกอ้อย การดูแลอ้อยสำหรับมือใหม่ และท่านที่สนใจในอาชีพนี้ ช่วงนี้ฤดูฝนและฝนก็จะตกชุกมากขึ้นสำหรับท่านที่จะปลูกก็ขอให้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีน้ำขัง เพราะอ้อยที่ปลูกยังไม่ถึงสามเดือน น้ำท่วมขังเกินหนึ่งสัปดาห์ จะทำให้อ้อยตาย หรือหยุดการเจริญเติบโต ถ้าต้นอ้อยของท่านสูงเกินไปเสี่ยงต่อการล้ม ก็ควรหาไม้ค้ำ มัดยึดกันล้มทำเป็นแนวยาว หรือมัดโยงกันไม่ให้ล้ม ท่านที่ขายน้ำอ้อยสด ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ทั้งปัญหาโรคระบาดและสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ทั้งฝนตก อากาศไม่ร้อน สำหรับมือใหม่ที่จะขายน้ำอ้อยสด ผมแนะนำให้เริ่มอย่างน้อยในช่วงหน้าหนาว พฤศจิกายน ธันวาคม ดีที่สุดจะเป็นมีนาเมษา อากาศร้อน ขายง่าย คุณจะไม่ท้อ หากเริ่มในช่วงนี้ต้องศึกษาให้มากหน่อย ทั้งอ้อยที่จะคั้นไม่หวานเท่าหน้าร้อน เนื่องจากอ้อยอมน้ำต้องตัดทิ้งไว้ก่อน สองถึงสาม คืน วันนี้จะมาแนะนำการสังเกตลูกค้าว่าชอบทานหวานมากหวานน้อย จากประสบการณ์เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนชอบความหวานมากหวานน้อย วันนี้ผมมีเคล็ดลับสังเกตความชอบของแต่ละคนมาฝาก ให้สังเกตคนที่มาซื้อว่ามีลักษณะอาชีพแบบไหน ว่าเป็นคนที่ทำงานหนัก หรือว่าเป็นผู้ใช้แรงงาน คนกลุ่มนี้จะชอบความหวานมาก สิบแปด บิกขึ้นไป สำหรับอีกกลุ่มที่ทำงานออฟฟิศ กลุ่มนี้จะไม่ชอบความหวานมาก จะไม่เกินประมาณ สิบห้า บิต แต่ถ้าจะให้ชัวร์ๆก็คือการถามลูกค้า ให้ความสำคัญกับความหวานว่าต้องการความหวานประมาณไหน อ้อยแข็งจะมีความหวานมากกว่าอ้อยนิ่ม ก็เป็นเคล็ดลับในการสังเกตลูกค้าที่ชอบความหวานที่แตกต่างกันนำมาฝากในวันนี้ ก็ยังมีอีกหลายคลิปดีๆ ในช่องให้ท่านได้ติดตาม รับรองท่านได้ความรู้อะไรดีๆ เกี่ยวกับอาชีพนี้เยอะแน่นอน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ